วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมวิชาการเกษตรครบรอบ 49 ปี ซึ่งในปีนี้กรมวิชาการเกษตรได้รับเกียรติจากนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นประธานในพิธีอ่านสารแสดงความยินดี และเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม การส่งมอบต้นฟ้าทลายโจร โดยมีผู้บริหารกรมวิชาการเกษตรเข้าร่วมในพิธีเปิดงาน
ในโอกาสอันเป็นมงคล วันคล้ายวันสถาปนากรมวิชาการเกษตร ครบรอบ 49 ปีในวันที่ 1 ตุลา 2564 ดิฉันขออวยพรให้ผู้บริหารและบุคลากร ทางกรมวิชาการเกษตรปราศจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ประสบความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เพื่อเป็นบุคลากรที่ดีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่จะช่วยพัฒนาการด้านการเกษตรของไทยให้มีความมั่นคงและก้าวหน้าตลอดไป ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
กรมวิชาการเกษตรได้ใช้โอกาสนี้จัดกิจกรรมเพื่อสังคม โดยส่งมอบต้นฟ้าทลายโจรถึงบ้านและชุมชนจำนวนถึง 4,949 ต้น
เราพยายามจะผลักดันให้กรมวิชาการเกษตรมีความสำคัญในทุกๆด้าน ให้ทุกคนรู้ว่าคุณประโยชน์ของประเทศไทยมากมาย ซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้ทำอย่างเช่น ฟ้าทลายโจรวันนี้ แล้วก็กรมวิชาการเกษตรไม่ได้หยุดแค่ฟ้าทลายโจร คิดว่าทางกรมวิชาการเกษตรในศูนย์ต่างๆ ก็คงจะมีพืชให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ไปใช้ในการเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วก็นำพาการส่งออก วันนี้ก็อยากให้กรมวิชาการเกษตรจดจำผลงานในวันนี้ที่ท่านทำไว้ แล้วก็ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนมิใช่แค่เกษตรกร แต่กรมวิชาการเกษตรจะสู่ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนให้กับพี่น้องประเทศไทยต่อไป
โดยจัดคาราวานไรเดอร์จำนวน 49 คัน ขนต้นฟ้าทลายโจรส่งถึงหน้าบ้านประชาชน และจัดรถยนต์ 6 คัน ขนต้นฟ้าทลายโจรส่งมอบให้กับ 3 ชุมชน ได้แก่ ชุมชนบางบัว ชุมชนปู่เจ้าสมิงพรายและสะพานปูน และชุมชนวัดดอนเมืองด้านเหนือ เขตดอนเมือง ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว เป็นการขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการขยายตัวของวงการพืชสมุนไพรไทยที่มีคุณค่า ไปสู่การใช้ประโยชน์ที่หลากหลายมากขึ้น ตามนโยบายของนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์